ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะผมอยู่กับพวกเรานะฮะทีมฟีจินนั่นเองนะครับผมสำหรับครั้งนี้นะครับผมก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างทางฝั่งซ้ายฮะ deck โซโลซันจิฮะโดยคุณร้อนนั่นเองนะฮะส่วนทางฝั่งขวาฮะคุณพีพี่ฮะไม deck ลูฟี่แดงม่วงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวพักชมสิ่งสวยงามสักครู่เดียวนะครับผม
ก็ขออนุญาตเข้าสู่ช่วงขายของตอนสับ deck นะครับผมก็สำหรับท่านใดนะที่อยากสนับสนุนทางช่องของเรานะผมตอนนี้มีระบบ Membership แล้วนะครับผมทุกท่านก็สามารถที่จะสมัครเข้ามาได้นะผมโดยที่จะมีราคา tier ตามนี้เลยนะผมที่ สามสิบ บาท ห้าสิบ บาท และหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมก็จะได้รับในส่วนของอีโมจิไว้ใช้เล่นกันได้ด้วยนะฮะและเพื่อเป็นการสนับสนุนตัวเจ้าของช่องและทีมตัดต่อนะครับผมหรือว่าท่านใดฮะอยากที่จะสนับสนุนมาโดยตรงเลยนะผมก็สามารถที่จะ donate ผ่าน tipme dot com ตรงนี้ไปได้เลยนะครับผม
กลับเข้าสู่เกมการแข่งขันนะครับผม ทางฝั่งคุณร้อนเนี่ยเลือกที่จะ keep นะฮะส่วนทางฝั่งของพีพีเนี่ย mulligan ไปนะครับผมและฝ่ายที่ฝ่ายบุกก่อนนะผมก็คือพีพีนั่นเองฮะรายหนึ่งมาครับผมเป็นนามิฮะเปิด top ห้าใบฮะหาการ์ดติดท้ายกลุ่มหมวกฟางหนึ่งใบขึ้นมือฮะเอาขึ้นมาเป็นลูฟี่โกดนะฮะจาก เอส ที ศูนย์หนึ่งครับผม เข้า turn ทางฝั่งคุณร้อยฮะโซซันนะผมรายหนึ่งมาเป็นรอบล็อกเกอร์แล้วผ่านเธอเลยครับผมสายของเจ็ดเทพโจรสลัดฮะทางฝั่งของคุณร้อยฮะแล้วลูฟี่ฮะหวด หกพัน ฮะผมได้มาเป็นเดเซอร์สปาด้าครับผมเคาน์เตอร์ สองพันฮะแล้วเปิด top สามใบเลือกเรียงได้ครับผมและลายสามมาครับผมเป็นในส่วนของโซโลจูโร่ครับผมสีดง active ฮะติดหนึ่งดงให้กับ leader ฮะหวดไป หกพัน ที่ leader ฮะขอเคาน์เตอร์ หนึ่งพัน เท่านั้นฮะทางฝั่งพีพี take ไปครับผมและลายสามฮะจังหวะนี้อ่านเทคได้น้อยฮะเป็นคุมะครับผมเปิด top สองใบฮะเอาเจ็ดเทพโจรสลัดหนึ่งใบขึ้นมือครับผมอีกหนึ่งใบเลือกเรียงฮะไว้บนไว้ล่างได้ครับผมเอาเป็นเมโลเมโลขึ้นมือครับผมและผ่าน turn เลยฮะเข้า turn ทางฝั่งของพีพีฮะแล้วติดหนึ่งด้งให้กับโซโลจูโร่ฮะขวด ห้าพัน นะผมเอาด้งมาให้ทีมหนึ่งใบฮะได้เป็นมีฮอกไปครับผมและลูฟี่หวดอีก หกพัน ฮะได้เคาน์เตอร์ สองพัน ไปครับผมเป็นอัลบิด้าฮะและลายห้าครับผมมาเป็นควีนส์ครับผมลบหนึ่งด้งฮะทำการโจสองที่หนึ่งครับผมเข้า turn ทางฝั่งของผู้น้อยฮะจังหวะนี้ครับผมติดหนึ่งด้งให้กับคุมาฮะตีไปที่โซโรจูโร่ครับผม สี่พัน ฮะขอเคาน์เตอร์ หนึ่งพัน ฮะให้มาเป็นนามินะครับผมแล้วติดหนึ่งด้งให้กับโซโลซันจิฮะ หกพัน ไปที่โซโลจูโร่ฮะแล้วก็ทำการดีดคุมะเออขออภัยอ่าใช่ครับผมมือนิดนึงฮะคุมะขึ้นมือไปครับผมเอาเก็บไปฟาร์มต่อฮะแล้วลงมาใหม่ฮะไล่สามครับผมเปิด top สองใบฮะตะกี้ติดขัดเล็กน้อยขออภัยครับผมมึนนะฮะ เอาขึ้นมานะผมเป็นในส่วนของดอฟฟี่คอสามครับผม ละผ่าน turn ถ้าเปิดไว้หนึ่งด้งฮะมีโอกาสที่เป็นเดสเซอร์สปาด้าครับผม และติดหนึ่งด้งให้กับโซโรจูโร่ฮะหวดไป ห้าพัน ฮะได้ด้ง active ครับผม ได้เคาน์เตอร์ หนึ่งพัน มาเป็น ตัวของ โดฟามิงโก้ที่เพิ่ง search ตะกี้เลยฮะคอสามครับผม และ หกพัน นะจากลูฟี่ฮะ leader ครับผมและ take มาครับผม life เหลือสามฮะ และไล่ห้ามาเป็นลูฟี่ฮะติดสองด้งครับ แปดพัน ฮะห้ามบล็อกครับผมกดดัน life อย่างหนักฮะ life ของคุณรอยฮะกลับไปอยู่ที่สอง life แล้วฮะ โอ้โหโดนตอดหนักจะจัดเลยฮะ แล้วติดหนึ่งด้งครับผมหวดไปที่โซโรจูโร่ครับผม หกพัน ฮะ ทางฝั่งของพีพี่เหมือนเจ้าควีนบ็อกฮะแต่ปล่อยโซโรเลยฮะผม และลายเจ็ดมาครับผม เป็นตัวโดฟามิงโก้ฮะดีดเอาลูฟี่ขึ้นมือไปครับผม โดฟามิงโก้ของ เอส ที ศูนย์สาม นะครับผม เข้า turn ทางฝั่งของพีพี่ฮะ แล้ว แปดพัน จาก leader ครับผม ได้มาเป็นทาฟาก้ารอเลยฮะ blocker ไปครับผม แล้วจังหวะนี้ฮะลายห้ามาฮะลูฟี่ที่เพิ่งดีดขึ้นไปฮะแล้ว แปดพัน ฮะ leader ครับผมกดดันหนักมากฮะ คุณร้อยฮะ take ไปฮะ life เหลือหนึ่งแล้วผม โดนกดดันหนักๆเลยฮะคุณร้อยฮะ เข้า turn คุณร้อยครับผม คือถ้ายังเคลียร์ลูฟี่ไม่ได้นี่ก็เสียหายหนักอยู่นะฮะ และเอาโดฟามิงโก้ฮะคอไปที่ลูฟี่ครับผม เจ็ดพัน ฮะได้เป็นซันจิครับผม จังหวะนี้ฮะลายเจ็ดมาครับผมเป็น โดฟาคอเจ็ดฮะไม่เล่นท่างัดครับผม ติดหนึ่งดงให้โดฟาด้วยฮะขออภัยครับผมคอโคไดฮะ ลดคอสีฟ้าครับผม จำสับกันเล็กน้อยฮะ ทางฝั่งพี่ๆถามด้วยฮะว่าไม่เอาลีดตีเหรอตีไม่เข้านะฮะผม ความต่างของลีดอยู่นะฮะ ดูกันนะครับผม และติดสามด้งฮะให้กับตัวของ อ่าลูฟี่ฮะ เก้าพัน มาครับผม เราใช้มาเป็นเดเซอร์สปาร์ด้าฮะเปิด top สามใบฮะเลือกเรียงครับผม แล้วจ่ายฟรีด้วยฮะสำหรับเดเซอร์สปาด้าแล้วฮะแล้วให้เคาน์เตอร์อีก สามพัน เลยฮะ เป็น ห้าพัน นะผม รอด wave นี้มาได้ฮะ และติดสองดงให้ leader ครับ แต่ยังก่อนนะผม อาจเปลี่ยนห้าฮะ และไล่ห้าเป็น queen ฮะ ลบหนึ่งดงฮะ โจสองทิ้งหนึ่งครับผม แล้วกดเอฟเฟกต์ลูฟี่ฮะ ดงแปดหรือมากกว่าฮะ เอาดงจากดง deck มา active ครับผม ติดหนึ่งดงให้ลูฟี่ฮะ หวดไป เจ็ดพันฮะ ทางฝั่งคุณรอใช้เป็นเมโลเมโลครับผม มือสามใบต่ำกว่าโจการ์ดหนึ่งใบฮะ เคาน์เตอร์ไป สี่พัน แล้วเปิดไว้สองดง active แล้วผ่านเธอเลยครับผม เข้า turn คุณร้อยฮะ เอา ตัวของคอกไดฮะหวด lead เลยครับผม เจ็ดพัน ฮะ banish ครับผม ถ้า take ก็ ลง trash ไปฮะ ได้มาเป็นอูซบฮะเคาน์เตอร์ สองพัน ฮะ ติดหนึ่งดงให้กับ leader ฮะหวด หกพัน ดีดบาโทโรมิวคุมาครับผม แล้วก็งัดเอาคอโคไดขึ้นมาฮะ หวดไปที่ลูฟี่โกดนะผมคอนห้าฮะ ลูปล่อยลูฟี่ตายเลยฮะ แล้วติดหนึ่งดงให้กับคอโคไดฮะหวดไปที่ leader ฮะ ได้ queen มาหนึ่งหนึ่งใบครับผม โอ้โห บล็อกไปเลยฮะ แล้วคราวนี้ผม ลงมาเป็นโดฟาคอสสามฮะ เปิด top ห้าใบเลือกเรียงครับผม เรียงลำดับแล้วเลือกไว้บนไว้ล่างครับผม จังหวะนี้ฮะ เรียงก่อนนะผม เรียงเรียบร้อยฮะ เลือกไว้บนนะครับผม มีผลต่อการใช้คูม้าอยู่พอสมควรฮะ ลงมาเป็นคูม้าฮะ เปิด top สองใบฮะ หนึ่งใบขึ้นมือครับผม อีกใบหนึ่งไว้ top เลยครับผม เอาขึ้นมาเป็นโดฟาข้อสามฮะ และโดอ่าโดฟี่ข้อเจ็ดฮะ เคาะ lead เลยครับผม เจ็ดพันฮะ ได้เคาน์เตอร์สองพันมาฮะ และ active ไว้สองดงครับผม แล้วด้วยเอฟเฟกต์ของคอคดานเนี่ยลด cost event สีฟ้าไปอีกฮะ โอ้โห
แล้ว
ข่าวนี้ครับผม มาดูกันฮะ พีพีฮะเดียเบิลจัมครับผมชี้ไปที่ลูฟี่ leader เลยฮะ แล้วติดให้เจ็ดดงครับผม หนึ่งหมื่นสามพันฮะ ขอทั้งหมด โอ้โห เก้าพันนะผม ห้ามบล็อกฮะ แล้วอาการอย่างนี้จะโดนเดียเบิลจัมป์ สองทีหรือเปล่าฮะ และ take มาครับผม life เหลือศูนย์แล้วฮะ เข้า turn ทางฝั่งคุณร้อยฮะ ไม่รู้เดินน่าจะโดนเดียเวอร์จัมอีกรอบหนึ่งหรือเปล่านะครับผม ถ้าโดนนี่ก็หนักอยู่พอสมควรฮะ เอาคอคไดคอ lead ก่อนฮะเจ็ดพันนะผม banish ฮะ ได้เป็น guard point ครับผม แล้วติดหนึ่งด้งให้กับ leader ฮะ ดีดเอาบาโทโลมิวคูมาขึ้นครับผม แล้วก็ active คอคไดขึ้นมาฮะ จังหวะนี้ take ไปฮะไม่มี banish ครับผม และติดหนึ่งด้งให้กับคอคไดครับขวดไปแปดพันฮะ ได้มาเป็น queen เลยฮะ พี่พี่นี่ไม่อยากเสียมือจากการโดน banish มากๆนะผม life ยิ่งน้อยอยู่มาโดน banish อีกนะฮะ และลายสามมาครับผม เป็นในส่วนของดอฟฟี่ข้อสามฮะ ลง blocker มารัวๆฮะ และเลือกเรียง top ครับผม และลายสามมาครับผมเป็นคูมาครับผม เอาเมโลขึ้นมือฮะ อีกใบหนึ่ง วางไว้ วางไว้ top นะผม แล้วผ่าน turn เลยฮะ แสงสะท้อนนิดนึงขออภัยไปด้วยครับผม ใบที่แสงสะท้อนก็คือคูมาคอสามนะครับผม ผิดพลาดนิดนึงขออภัยไปด้วยฮะ และ ลูฟี่คอสิบฮะ เอาแล้วผม reset ด้งฮะ แล้วเก็บนามิใต้กล่องฮะ กด active เอ่อด้งจากลูฟี่ฮะ แล้วก็ rest ด้งจากนิกะนะผม ติดถึงด้งให้ลูฟี่ตี เจ็ดพัน มาได้ blocker ไปครับผม แล้วคราวนี้ฮะ จ่าย อีกหนึ่งจากนิกะครับผม และเดเบอร์จัมฮะ ชี้ไปที่ลูฟี่นิกะฮะ ติดให้สามด้งครับผม หนึ่งหมื่นห้าพัน ฮะ อีเวนต์ไล่สุดมา สามพัน นะผม หนึ่งหมื่นห้าพัน นะ ขอทั้งหมด หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะผม ตอนนี้ สามพัน สี่พัน แล้วนะผม สี่พัน สามบวกสี่ เจ็ด เจ็ด หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะ เป็น หนึ่งหมื่นหกพัน นะ รอดครับผม เอาละ โอ้โห แล้วตะกี้ลีดเคาะมาได้ blocker ไปฮะ อ้าวลิตเทิลกันเด้นแบ็คฮะ จังหวะสวนกลับครับผม คอโคไดเคาะมา เจ็ดพัน ฮะ banish ครับผม ได้มาเป็นซันจิฮะ เอาแล้วครับผม มีโอกาส wave จนตายได้เลยนะฮะ และติดสามต้องให้คูมาฮะ หวดไป หกพัน ฮะ take ไปเลยครับผม และติดหนึ่งด้งให้กับ ซันจิโซโล leader ฮะ เคาะไป หกพัน แล้วไม่มีการ์ดครับผมเรียบร้อยฮะ ผู้ชนะเป็นฝ่ายของคุณลอยนั่นเองครับผม